สวัสดีครับวันนี้นะครับก็พบกับ Benz CLS นะครับ ตัวนี้ เครื่อง 2001 ดีเซลนะครับตัวนี้เป็นโฉม W218 นะครับตัวนี้จะเป็นปี 2015 นะครับตัวเทอร์โบนะครับก็ เข้ามา ตรวจเช็คระบบไฟชาร์จนะครับก็คือไฟรูปแบตเตอรี่โชว์นะครับไฟไม่ชาร์จนะครับอันนี้ เราก็ถอดตัวไดชาร์จออกมาตรวจเช็คให้แล้วนะครับ เนี่ยนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า สภาพไดชาร์จเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับก็เป็นสภาพไดชาร์จนะครับ เสียหายเยอะเลยนะครับก็คือ เกิดจากไอตัวน้ำมันของเทอร์โบนะครับ เข้าไปในไดชาร์จนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแกนสึกเลยหัวคอมของทุ่นไดชาร์จสึกนะครับแล้วก็ แปรงถ่านหมดเกลี้ยงนะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกปืนก็ดังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไดชาร์จไอตัววาริโอนะครับ200 แอมป์นะครับเราก็ เดี๋ยวก็เสนอลูกค้าดูนะครับว่าลูกค้าจะซ่อมหรือว่าจะเปลี่ยนลูกใหม่นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ลูกค้าก็เลือกเป็นการซ่อมนะครับ นี่นะครับก็จะให้ดูอันนี้เราซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้ใหม่นะครับ เหมือนออกจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้ ก็จะมีนะครับตัวนี้เปลี่ยน แกนทุ่น นะครับแล้วก็ลูกปืนใหม่นะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับตัวนี้ก็จะเป็นของญี่ปุ่นเลย ก็จะมีแปรงถ่าน นะครับ เปลี่ยนใหม่ นะครับปลอกลูกปืนตัวนี้สำคัญนะครับต้องเปลี่ยนทุกครั้ง นี่นะครับเราล้างทำความสะอาดให้ใหม่หมดอ่ะมาดูอะไรตัวเก่า นี่นะครับ ตัวนี้ที่มันสึกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแปรงถ่าน นี่นะครับ ลูกปืนตัวเก่าแล้วก็ปลอกลูกปืนตัวนี้กรอบหมดแล้วนะครับ โอเคก็เดี๋ยวผมประกอบแล้วก็จะทดสอบ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการทดสอบนะครับตัวนี้ นี่เราปั่นเทสให้นะครับ Test ทดสอบให้ก่อนติดตั้งเข้าไปในรถนะครับ โอเคนี้ก็ชาร์จปกตินะครับ อันนี้สามารถ control ได้นะครับ ก็คือ ปรับค่าได้จะชาร์จต่ำชาร์จสูงนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยว เราติดตั้งไปในรถนะครับแล้วทดสอบอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะชาร์จปกติเหมือนที่เราทดสอบ ด้านนอกหรือเปล่านะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ประกอบเรียบร้อยทุกตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวัดไฟ ค่าการชาร์จไฟของคันนี้นะครับ ที่ซ่อมไป เนี่ยนะครับก็จะอยู่นี้เปิดโหลดทุกอย่างนะครับ ก็จะอยู่ที่ 13.7 นะครับ .7.8 ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าปกติ ใช้งานได้ดีนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ก็ฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ร้านอยู่ปากซอยลาดพร้าววังหิน 56 นะครับ ร้าน SS Dinamo นะครับ ก็ใครใช้รถเบนซ์รถยุโรปนะครับ BM เบนซ์โฟล์นะครับ มีปัญหาเรื่องไดชาร์จไดสตาร์ทนะครับ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาสอบถามได้นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ 0917547878 นะครับ ช่าง A นะครับ วันนี้ก็เรียบร้อย ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ